เราก็อยู่ที่ร้านบาร์บีคิวพลาซ่านะคะ เดี๋ยวดูโปรโมชั่นทั่วไปก่อนดีกว่า โปรโมชั่นทั่วไป อันนี้เป็นแบบ ชุดเต็มเตา อันนี้หมายถึงว่า
เป็นเซตค่ะ
729 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อ๋อ อันนี้ 729 669 อันนี้อะไรอะ เนื้อ
นี่มันมี
พี่ก็ดูเอาเลย พี่นัทเลือกเอาเอง อันนี้ชุดเต็มเตาหมูก็คือมีแต่หมู มีแต่หมู
แต่ไม่สั่งนี้ก็ได้เดี๋ยวเลือกเอาต่างหากถ้าอยากกินอะไรก็เลือก
ฮะ หมายถึงว่าเอาเพิ่มนั่นเหรอ ไหนขอชมหน่อยค่ะ อันนี้อะไร ชุดครอบครัวรวมมิตร อันนี้ไม่มีเนื้อใช่ไหมคะ
มีค่ะ อันนี้จะมีทั้งหมูและเนื้อค่ะ
หมายถึงว่าอยู่ตรงนี้กับตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นหมูล้วนจะเป็นเซตนี้ค่ะ
อ๋อ หมูล้วนเป็นเซตนี้ ได้เหมือนกัน แต่อันนี้ห
ได้เหมือนกัน ใช่ค่ะ
มูล้วน อ๋อ ชุดครอบครัวหมู โอเคเข้าใจ ชุดครอบครัวหมูอันนี้ ส่วนอันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้ 399 ก็ตีไป 400 400 นี่ก็คือจะได้หมูล้วน หมูล้วนแล้วก็ชุดอะไรเนี่ย
ปิ้งย่าง
บุตะ หมูหมักนุ่ม อันนี้ก็คือได้มาเลือกอันใดอันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้ข้าวเส้น ข้าวผัด ข้าวหอมมะลิ อันนี้อะไรกิมจิ ก็คืออันนี้จริงๆแล้วพี่นัทก็สั่งเป็นรายการก็ได้ ถูกไหม
อืม
ถ้าเราเอาแบบเนี้ย
อ่า
เอาแบบนี้ก็สั่งเป็นรายการ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
เป็นเนื้อไก่
อ๋อ อันนี้เป็นเนื้อ อันนี้ไก่แล้วอันนี้อะไรคะ
หมูนุ่มค่ะ
หมูนุ่ม โอเค
ไม่เอา
เดี๋ยวเลือกก่อน
ไม่เอากิมจิอันนึงนะ
พี่นัทสั่ง
แล้วก็เอา
แบบย่อยๆก่อน
มีเห็ดไหมเอาเห็ดไหม
เห็ดอะไรคะ
เห็ด
อะไรนั่นน่ะ
ยำเห็ดยำรวมเห็ด
แล้วแต่พี่นัทจ้ะ
เอายำรวมเห็ด
อยากกินก็เอาเลยตามสบาย อันนี้เราเลือกก่อน
ยำรวมเห็ดไปแล้วแล้วก็
ก็จะเป็นประเภทหมู ประเภทหมู แมงกะพรุนเบอร์ 3
ก็เอาข้าวกระเทียม
พี่นัทเอาอะไร อันนี้เหรอ พี่นัทเอายำเห็ดเหรอ อันนี้หมูกรอบใช่ไหม
มันมีเขียนน้ำปลาร้า
เอาพี่นัทไม่เอา
<laughs> พี่ไม่กินปลาร้า
ใช่เหรอปลาร้าเออ
เอาเหรอครับ
ยำแบบไม่ใส่ก็ได้ค่ะ
อันนี้หมูกรอบอย่างเดียวเหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะ
อันนี้เบอร์ที่2 เบอร์ที่2ยำหมูสามชั้นทอดน้ำปลาร้า อ๋อ แต่ไม่มีเห็ดใช่ไหม แต่อันนี้เป็นเห็ด
เห็ด
เบอร์3 เอ้ย เบอร์อะไรเนี่ย เบอร์1 เบอร์1 เอาเบอร์1แหละ ถูกแล้ว เพราะว่าราคาโอเค <chuckles> อันนี้100กว่าบาทใช่ไหม199อันนี้อะไรอะเบอร์3เบอร์3ก็199เอาอันนี้ถูกแล้ว โอเคแล้วก็อันนี้พวกปิ้งทอดพวกย่างอะพี่นะ
อันนี้ก็คือเมนูของทอด
อาของทอดต่างหากนะโอเค แล้วก็อันนี้พวกเส้นพี่นัทอยากกินอะไรแบบเป็นอย่างเดียวก็ได้เนี่ยพี่นัทกินเยอะอะพี่นัทก็สั่งต่างหากก็ได้เนี่ย
ครับอยากสั่งอะไรก็สั่ง
ไอ้พวกข้าวอะไรเนี่ย ข้าวกระเทียมก็มี ข้าวหอมมะลิอาโอเคพี่เอาชุดนี้ดีกว่าตัดสินใจแล้ว เอา เหมือนมันได้ปลาหมึก เหมือนมันจะได้ปลาหมึกอันนี้พี่เอาชุดครอบครัวหมูก็คือได้ปลาหมึกกับกุ้งใช่ไหมคะโอเคพี่เอาอันนี้ค่ะถูกต้องจบ
ค่ะ
ผัก
ฮะ
ทานผักมีในเซตอยู่แล้วนะคะ
อ๋อเหรอพี่เอามีไว้ให้แล้ว
เขามีให้อยู่แล้วโอเคแล้วพี่นัทอยากสั่งอะไรก็แล้วแต่
สั่งเลย ไหนว่าแม่มาอะไรอะครับ
เขาอยากกินปลาหมึกไง
ไอ้56565เนี่ยเหรอ
หมูใช่ๆหมูอย่างเดียวกับปลาหมึกอะไรพวกนั้นแหละ
สั่งกิมจิแล้วใช่ไหมกิมจิ
กิมจิสั่งแล้ว
กิมจิสั่งแล้วแล้วก็ยำเห็ดแล้วอา
อยากกิน ยำเห็ดไปแล้ว
ข้าวพี่นัทเอาดิข้าวข้างหลังอะ
เมื่อกี้เห็นอะไร ข้าวผัดกระเทียมเอาไหม
ข้าวผัดกระเทียมสั่ง
ไม่ พี่นัทสั่งแล้ว
ที่สั่งข้าวผัดกระเทียมไปแล้ว
เอาแค่นี้จ้ะเอาแค่นี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะเครื่องดื่มเราเป็นน้ำอะไรดีคะ มีเป็นแบบ refill แล้วก็ไม่ refill ค่ะ
เครื่องดื่มอะไรพี่ขอดูหน่อยอ๋อ refill คืออะไรน้ำอัดลมเหรอคะ
refill ก็คือก็จะมีเป็นเป๊ปซี่ชาลิปตันอัญชันมะนาวเก๊กฮวยชาอูหลงสามารถเติมได้ไม่อั้น
อ๋อไหนอยู่ตรงไหนคะ พวกนี้คือ refill เหรอเดี๋ยวดูก่อนนะ refill เท่าไรอะ55บาทเหรอคะ
55 บาทต่อท่านค่ะก็คือเติมได้ไม่อั้น
เราเติมเฉพาะน้ำเดิมหรือเราเปลี่ยนน้ำใหม่ได้ไหม
สามารถเปลี่ยนน้ำได้ค่ะสามรายการนี้ค่ะ
อ๋อก็คือเซตนี้เซตนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้ชามะนาวลิปตันเป๊ปซี่ refill พี่นัทเอาอะไรคะมันจะเป็น
ชามะนาวลิปตัน
refill แล้วแต่ เก๊กฮวยอัญชันมะนาวชาอูหลงอันนี้เซตหนึ่งหรือพี่นัทจะเอาเป๊ปซี่
อยากกิน
ชาลิปตัน
อยากกินชาลิปตันค่ะอยากกิน
อาชาลิปตันใช่ไหมอาเอาชามะนาวลิปตันนะคะส่วนของพี่เอาเซตนี้ดีกว่า
ค่ะ
เอาอัญชันมะนาวใช
ชามะนาวค่ะ
่
จะมาแค่นี้ก่อนนะคะ
ก็ ใช่ค่ะแล้วเราก็ refill เฉพาะอันนี้
รายการที่สั่งมีกิมจิที่หนึ่งค่ะยำรวมเห็ดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ข้าวผัดกระเทียม ครอบครัวหมูค่ะเป๊ปซี่เป็นชาลิปตันหนึ่งนะคะแล้วก็อัญชันมะนาวหนึ่งค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาข้าวผัดกระเทียมมาอีกเป็นสอง
ค่ะ เป็นสอง
เอาเป็น2เลยโอเค ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็รออาหารนะคะตอนนี้รู้สึกหิวมากๆนะคะแหม่มอยู่ที่ โรบินสันชัยภูมินะคะวันนี้เรามาทานบาร์บีคิวพลาซ่านะคะคุณผู้ชมไม่ได้ทานนานมากเนาะพี่นัทเนาะ ไม่ได้ทานนานมากแล้วพี่นัทจำอุปกรณ์ได้ไหมคะเพราะเราจำไม่ค่อยได้เนี่ยเขายังงงเลยเป็นกระทะหรือเป็นต้มเขาลืมไปหมดแล้ว ไม่ค่อยได้เข้ามาสัมผัสสักเท่าไร ส่วนใหญ่ก็จะทานหมูกระทะที่บ้านอะไรแบบนี้นะคะแต่วันนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะอะพี่นัทจัดจานจัดอะไรให้แล้ว
ตรงนี้ต้องปรุงเองนะครับ
ได้ค่ะลงตอนนี้ได้มาแล้วนะคะโอ้โฮพี่นัทได้อะไรคะเนี่ย พี่นัทอันนี้เขาเรียกอะไรน้ำซุปเหรอโอ้นี่ได้เยอะมากเลยโอ้อันนี้2ถาดเหรอหรือว่าถาดเดียว ขอบคุณค่ะอันนี้ถาดเดียวหรือ2ถาด
สองถาดครับ
โอ้จุกๆเลยอ๋อเราได้หมูด้วยใช่ไหมพี่นัท เราได้หมูด้วยเดี๋ยวพี่นัทอย่าเพิ่งเอาไปให้เขาถ่ายก่อน ตอนนี้นะคะเราก็ได้มาแล้วนะคะคุณผู้ชม โอ๊ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวก่อนนะคะตอนนี้จะเป็นเซตนี้แหม่มเลือกเป็นเซตครอบครัวหมูนะคะ525 บาทอู้จะได้ปลาหมึกนะคะพี่นัทเขาได้ปลาแซลมอนด้วยนะ เขาได้ปลาแซลมอนด้วยแล้วก็อันนี้ผัก เดี๋ยวเอาออกไป เติมน้ำซุป น้ำมะนาว ไหนเราก็เติมน้ำซุปเข้าไปนะคะ อันนี้เขาเป็นที่ดูดควันเนาะ โอเคแล้วก็พี่นัทเอากิมจิใช่ไหมคะ พี่นัทเดี๋ยวพี่นัทถ่ายรูปอันนี้ให้แหม่มหน่อยเดี๋ยวแหม่มจะถือถาดก่อนเดี๋ยวพี่นัท พี่นัทถือก่อน1 2 3ถือถาดกัน1 2 3พี่นัทถือให้แหม่มด้วยถือก่อนแป๊บนึง อุ๊ยอะไรเนี่ย
ไม่ได้ราคาหนักเนี่ย
หนักนะคะเนี่ย เห็นปลาหมึกไหม
อืมอ่ะ
ใช่หัวสิ เอาเห็นหมูด้วย โอเคมา เอาเทใส่เลย คุณผู้ชมเขาก็ได้อาหารมาแล้วอุ้ยเดี๋ยวเราจะกินอันนี้ข้าวเหรอ เอาอันนี้ข้าวกระเทียมเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ข้าวกระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่เห็ด แล้วก็อันนี้ยำเห็ด ยำเห็ด อันนี้อะไรเขาอ๋อช้อน ทีนี้อยากเอาเห็นมากนะเอาปลาหมึกเขาเนี่ยเขาอยากกินปลาหมึกไวๆเนี่ย มาเราหยิบเอง อันนี้กุ้งนะคะเราก็หยิบกุ้งเลยค่ะพี่แอนกดให้แมมหน่อยพี่แอนกดตรงนี้ให้แมมหน่อยนี่ตรงที่ถ่ายน่ะกดโน้นข้างล่างข้างล่างข้างล่างกดถ่าย โอเค ปลาหมึกจุกๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็แซลมอนเราไม่กินแล้วก็กุ้งนะคะ นี่เราได้กุ้งแล้ว แล้วก็อะไรเนี่ยไก่ ปลาหมึกมากินทั้งหมดเลย อันนี้เห็ด ต้องเอาสุกๆนะ อันนี้ปลาเนี่ย พี่นัทต้องให้มันสุกก่อนนะพี่นัทอย่าเพิ่งกินอ่ะพี่นัทเอาหมูมา อันนี้อูด้งเหรอ อันนี้เส้นอูด้งอ๋อพอแล้วมันล้นแล้วพี่นัท
ใส่ไปเลยปลามันจะสุก
เพราะว่าพี่นัทเขาว่ามันอะไรนะ มันแคบไปเนาะ มันแคบไปอ่ะ หมายถึงว่ามันเล็กเกิน มันเล็กเกินไปเนี่ย หรือว่าเราใส่มากเกิน เราเข้าใจว่ามันเป็นหมูกระทะป่ะ เอาพอแล้ว เราค่อยกิน โอ้ย กินทีละเซต พี่นัทเอาหมูมาใส่แล้วเอานี่แบบ เผ็ด เผ็ดนำ หรือว่าต้องใส่น้ำจิ้ม มะนาว ไว้เค็มหรือเปล่า ไอ้เปรี้ยวเปล่าแล้วอะไรเนี่ยพริก
อร่อยไหมครับ
มันเผ็ดอ่ะ เนี่ยมันเผ็ดนำ
อืม
มันต้องใส่อะไร
เผ็ดจริง
มันเผ็ดนำอ่ะ
ๆอืม รู้สึกข้าวอร่อย
หกละ
แม่ชิมดูรสชาติเหมือนนั่นเลย
หืม
ที่ปรุงนะ
มันเผ็ดกินไม่ไหว กินปลาดีกว่า อันนี้น่าจะสุกแล้วนะ มันเป็นปลา พี่นัทเอาหมูมา หมูอยู่ข้างล่างใช่ไหมจ๊ะ หมูสามชั้นน่ะ เขากินแบบไม่จำกัดเวลาอยู่แล้วที่นี่เนาะ กินจนกว่าจะอิ่ม เอาหมูมาสามชั้น นี่นะ เราได้หมูว้าว เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน โอเค
พี่จะกินนี่
กินอะไรคะ ตามสบายค่ะ
นี่หมูอะไรอะครับ
หมูสไลด์ปะคะ
โอ้ยกุ้งนี้มันสุกแล้วเนี่ยมันเละแล้ว
วางไว้เลย เดี๋ยวจัดการเองไม่กล้ากินกลัวมันไม่สุก
สุกแล้ว
เหรอ
มันจะเละแล้ว
อืม คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ แต่แมวขอตัวทานก่อนนะคะ นี่นะคะ หมูสไลด์ น้ำ refill นะคะเป๊ปซี่
ปลาแซลมอนปลาแซลมอน แหม่มครับปลาแซลมอนที่ไปทานแล้วอะครับ
มาเนี่ย สุกยัง ให้สุกก่อน
ปลาแซลมอนจะกิน
เนี่ยแมมสั่งน้ำอัญชันนะคะ มะนาว พี่นัทสั่งเป๊ปซี่แล้วก็ชาลิปตันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นไงคะพี่นัทอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ทักทายคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีครับอร่อยครับ
เขาห่วงกินค่ะคุณผู้ชม สมาธิเขาไม่มี แล้วเขาก็สั่งกิมจิด้วย แล้วผักนี้คือ refill นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากๆค่ะ อันนี้น้ำจิ้มแบบปรุงเองนะคะ เขาก็จะมี มะนาว อันนี้พริก อันนี้ก็กระเทียม ก็อันนี้ก็จะเป็นซอส เอ้ย เป็น น้ำจิ้มบาร์บีคิว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ